สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเทนกะไฮเปอร์แม็กนะครับเอามาดูกันนะครับว่าบทสรุป Ranger คู่เทพของเดือนนี้การใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะดีกว่าเคียวกะเอาเป็นเคียวกะเวอร์ชันแรกที่ยังไม่ได้มีการปรับ buff นะส่วนคนที่รอปรับ buff อยู่นะครับอันนี้อ่ารอก่อนรอก่อนนะคิดว่าน่าจะมีข่าวดีนะครับตัวเคียวกะเนี่ยผมใช้คำว่าพยายามใช้อยู่นะพยายามดูว่าแบบเฮ้ยมันจะนำมาใช้ได้ไหมครับไอ้ที่หลักเนี่ยผมใส่เกียร์ดีๆโดนแน่นอนอัปเกรดธาตุครับเล่นอยู่ประมาณสักเพชรสองเนี่ยผมว่ามันยังเหนื่อยเลยนะคือเอาจริงๆเนี่ยการจัดทีม Ranger ยุคปัจจุบันครับเอาแบบ พี วี พี สักแบบลีกเพชรเนี่ยผมมองว่าถ้าถ้าไม่เล่นทางบินนะเอาแบบภาคพื้นล้วนๆเลยครับเราอาจจะหา Ranger ตัวชนตึงๆหรือแบบเฮ้ยใช้ได้ทั่วไปเป็นตำแหน่งตัวชนใกล้ประมาณนี้อาจจะมีอ่าเอเรนก็ได้นะครับอ่าอนูบิสก็ได้นะครับนาฬิกาปลูกก็ได้หรือว่า Ranger ของเดือนที่แล้วตัวโคนี่คุณหนูอ่ะเพราะว่ามันอมตะเจ็ดวิครับแบบนี้ก็จะได้ตัวชนตึงๆที่เหลือก็หา damage มานี่ damage ตัวไหนก็ได้ครับแล้วก็มีตัวป่วนเพิ่มสักนิดนึงอ่ะอย่างสมมติอันนี้ก็จะมีป่วนผลักไปยังแนวหลังครับตัวเมกุมินก็มี stun ครับอ่าตัวนี้ก็มี skill ใบอันนี้ผมจับอันนี้มาอ่าเปลี่ยนร่างนะครับจริงๆอันนี้มี stun ด้วยแต่ว่ามันไม่ทะลุเนี่ยใช้แค่นี้นะตัวชนสักนิดหน่อยนะครับ damage ตึงๆสองธาตุสามธาตุนะมีเกียร์โดนแน่นอนครับกับตัวป่วน พี วี พี แค่นี้เล่นง่ายแล้วไม่ต้องมี combo ก็ได้แต่ว่า combo ก็จะไปใช้ในเกมตั้งรับแล้วก็อยู่ในลีกระดับที่สูงขึ้นมันจะใช้ดีฉะนั้นเนี่ยตัวเคียวกะผมมองไม่เห็นทางใช้จริงๆนะเออนะก็จะมีแค่ตี raid อ่ะอันนั้นนะคือตอบโจทย์จริงๆครับเอาไปตี raid บอสปกติ raid บอส collabo นะครับหอคอยด่านบอสอันนี้ผมว่าใช้ดีจริงผมทดสอบแล้วเฮ้ยมันใช้ดีจริงอ่ะเดี๋ยวต้องรอปรับ buff ว่าถ้า buff แล้วเฮ้ยจะดีขึ้นมากกว่านี้ได้ไหมอ่ะส่วนตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะใช้งานได้จริงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าการใช้งานตัวนี้เป็นไงบ้างนะครับกราบขอบคุณนะเป็น ไอ ดี ของน้อง อี คิว ซังส่งมาให้รีวิวเพราะว่าผมยังเปิดไม่ได้นะก็ยืมมารีวิวก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับถ้าสมมติว่าทดสอบแล้วแบบเฮ้ยใช้ได้จริงเดี๋ยวผมตามล่านะทั้งอ่า Ranger ทั้งเกียร์นะครับ อ่ะซึ่งใครมีทุนอยู่นะ Ranger นะครับอ่ะดูเทนกาก่อนดีแค่ไหนนะครับอ่าส่วนเกียร์นี่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะสายที่ไม่เข้าถึงการวิ่งเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเกียร์รองเท้าบอสมืดมันเข้าถึงได้อย่างแน่นอนนะใครมีทุนอยู่นะเกียร์น่าจัดนะครับแพ็คต่างๆนะนำร้านเติมเกมวันนี้เลยนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ไอ ดี ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะทั้ง LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS อ่ะตามร้านลุงเอาไว้มี Android เข้ามาจะได้เติมด้วย Android นะครับแต่ว่าบริการพิเศษจากร้านลุงยังอยู่นะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองนะครับแพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากลุงเปิดกระชาได้เลยครับทั้ง Ranger ทั้งเกียร์ไปดูผลงานที่เพจนะครับแล้วก็ช่องลุงยุทธได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอทักแชทและเงียบ add ไลน์เป็นหนึ่งช่องทางครับที่ at sign ลุงเก้าแปดแปดเดือนนี้คงจะเน้นหาเกียร์นะครับมาส่วน Ranger ก็อย่างที่บอกนะว่า สมมุติอยากได้ตัวตี raid บอสหอคอยก็โอเคนะเคียวกะก็ได้นะส่วนตัว damage อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเทนกะจะเป็นไงบ้างครับ อ่าเป็นไหวพริบน้ำครับมีพลังเวทโจมตี hyper max ให้มาสองล้านแล้วว่าตัวเลขให้มาโคตรเยอะเลยนะอ่าพลังชีวิตก็ประมาณนึงครับตำแหน่งยืนได้นะเลขเรียงนะครับสาม สี่ ห้านะเคลื่อนที่อาจจะช้าๆนิดนึงค่อนๆไปทางช้านะความเร็วในการโจมตีก็ต่ำนะครับมา cooldown Ranger ปกตินะ ultra เก้า hyper สิบสาม max หารครึ่งครับส่วนละธาตุถือว่าดีนะอ่ายังไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่นะครับส่วน skill หลักครับนี่ damage หลัก damage พิษแล้วก็ทะลุนะครับอ่าส่วนลดระยะโจมตีของศัตรูก็ประมาณหนึ่งอ่าก็พอได้ผลอยู่ประมาณหนึ่งนะ skill นี้กว้างสามร้อยสี่สิบจุดผมเพิ่งทดสอบแวบเดียว skill แม่งโคตรเท่ว่ะรอบนี้คือมันเน้นการออกแบบนะแล้วก็ skill คือแบบเฮ้ยดูค่อนข้างอลังการครับแล้วก็ข้ามค่อนข้างจะลึกด้วยแถม cooldown skill เจ็ดวิฉะนั้นเนี่ยใครขาด damage น้ำตัวนี้น่าเปิดนะเบื้องต้นนะอ่านะเดี๋ยวทดสอบไปพร้อมๆกันครับส่วน buff ก็ buff หน้าป้อมนะก็เป็นใช้ skill กับเพิ่มความเร็วในการโจมตีเอาตรงๆก็ อาจจะมีผลและเอาไปตี raid หรือไปตีอะไรที่เป็นทางพิก็จะมีผลแต่ พี วี พี ก็อาจจะประมาณนึงอาจจะไม่ได้หวังผลอะไรได้มากนักนะ skill นี้นะครับ buff กว้างสามร้อยยี่สิบจุด cooldown skill เก้าวิครับส่วนความสามารถนะครับยังไม่ได้คำตอบเลยเพราะว่าผมยังเปิดไม่ได้อ่ายังไม่ได้ทดสอบแบบชัดเจนนะตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าน่าจะเหมือนกันไหมนะครับที่ทดสอบไปแล้วเนี่ยเหมือนมันโดน damage ทีเดียวตายไปเลยนะครับจริงๆมันยังไม่ควรตายนะมันแค่แบบ barrier หายไปก่อนนะครับแล้วก็จะตายค่อยโดนอีกทีนึงค่อยตายมันไม่ใช่แบบโดนทีเดียวตายนะมันก็เลยยังดูแปลกๆอยู่นะครับอ่าอันนี้ผมยังไม่ได้ทดสอบนะว่าล่าสุดเป็นไงบ้างอาการใส่เกียร์นะผมใส่เกียร์ตามนี้เลยนี่นะครับ อ่าใครมีโดนนอนก็ใส่โดนนอนนะเพราะว่าเป็นตัว damage นะครับแล้วก็มีพิษด้วยนะซึ่งพอมีพิษปุ๊บเนี่ยมันจะไปตี raid บอสได้เลยสมัยก่อนเนี่ยยุคสมัยก่อนเนี่ยตัว damage พิษเนี่ยเราเอาไปใช้ตี raid กันทั้งนั้นเลยเพราะว่า raid บอสสมัยก่อนตียากมากเพราะว่าการจะเข้าทีหนึ่งทีหนึ่งนะมันเข้ายากมากมันก็ต้องอาศัยพิษนะอ่ะส่วนเกียร์ชิ้นนี้มันเข้ากับเกียร์ชิ้นนี้พอดีเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเกียร์แจกฟรีของสิบปีครึ่งนะเอามาใส่ตัวนี้ค่อนข้างจะ ลงตัวนะครับอ่ะหลบอาจจะไม่เยอะนะต้านเยอะนิดนึงครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าความเท่เลยเท่สุดๆเลยครับตัวนี้พี่เอ๋ยบอกเลยครับเห็น skill แล้วแบบ ต้องเปิดผมนะผมเปิดแน่ๆนะครับแต่ก็จะ อ่าเปิดประมาณนึงอ่าด้วยเดือนหน้านะปกติครับก็ไม่รู้ว่า Ranger ตัวปกติจะดีไหมอ่าก็ไปหวังกันแสงมืดใหม่นะซึ่งก็น่าจะตรงกับรอบของธาตุแสงนะครับ อ่ะ buff เดือนนะครับก็ปล่อยตัวไวกับรถแรกนะอ่านี่กรอกขึ้นมาครับนี่ buff ไว buff ไวห่างป้อมนิดนึงนะอ่ะส่วน damage โอ้โห ดูครับมันอย่างเท่เลยแล้วพิษนะนี่ นะครับมีอัพเกรดธาตุหนึ่งจุดนะดอกเดียวตายเลยนะครับดูนะครับ อ่าอาจจะมีความช้าอยู่ นิดนึงนะ เออเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะผมขอทดสอบอีกทีหนึ่งคือผมตัวเนี้ยผมไม่เคยมีเลยผมยังไม่ได้หยิบจับเลยครับทำไมมันมีท่า damage สองอย่างอ่ะมันมี warp ขึ้นไปกับแบบว่าเหมือนมี black hole ขึ้นมาสักอย่าง นะครับเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะเพราะว่าไอ้ท่าที่มันแบบว่าเหมือน warp ขึ้นไปอ่ะอันนั้นน่ะไวนะครับแต่ว่าไอ้ black hole อ่ะเหมือนมันจะมีแอนิเมชัน เยอะสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะ เนี่ยเนี่ยไออันนี้เนี่ยอ๋ออันนี้เป็น damage อ่ะงงละพระเจ้า งงนะครับอันนี้คือมันเป็น damage นะมีความช้านิดนึงครับ อ่าแต่ว่าไอ้ท่า warp เป็นท่าตีธรรมดาหรือเปล่าโอเคท่า warp น่าจะเป็นท่าตีธรรมดานะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับแต่ว่าข้ามลึกเลยครับ skill กว้างสามร้อยสี่สิบจุดพอข้ามปุ๊บเนี่ยเฮ้ยไปค่อนข้างจะลึกเลยครับอ่ามีความช้าอยู่นะ จะอยู่ระหว่างช้ากับกลางๆครับเพราะว่าเหมือนท่าแอนิเมชันเนี่ยมันค่อนข้างจะ กว่าจะขึ้นนะอ่าผมใช้คำว่ากว่าจะขึ้นดูนะครับโอ้โห โอ้โหข้ามข้ามแบบ โกงอ่ะผมว่าข้ามแต่แตะพันจุดได้อยู่เหมือนกันดูนะมันมีสะเก็ดไปนู่นเลยนะครับ โอ้โหอ่ะตัวคู่เทพนะอันนี้คือสมสม สมกับการเป็นคู่เทพนะ <laughs> ที่ไม่ใช่ตัวเอ่อเคียวกะนะครับรูปโปรไฟล์เพจผมเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่า <laughs> เอาตัวไหนดีวะ ผมอยากเอาตัวเคียวกะนะเพราะว่ามันขี่พระเอกแล้วมันดูเท่เลยนะโปรไฟล์นะแต่ว่าการใช้งานคือแบบ แย่จริงๆนะเสียดายครับเคียวกะเอาตัวนี้ผมขอดูอีกทีนึงนะคือมันข้ามแบบโอ้โหลึกบาลัยโลกมาก นี่ใครขาด damage น้ำแนะนำเลยของแท้แน่นอนนะครับแล้ว Ranger มันยืนไกลด้วยนะมันก็จะอ่า save ชีวิตด้วยตำแหน่งยืนนะครับ นี่อ่านี่คือข้ามต้นๆนะแล้วพอสักพักหนึ่งครับ ข้ามไปแบบอย่างไกลแล้วอ๋อไอ้ท่า warp คือท่าตีธรรมดาโอ้โหดูครับ พี วี พี แทบจะข้ามสามไปเลยอ่ะ โหสวยว่ะมันคือท่าอะไรวะเนี่ยใครดูมาบอกนิดนึงนะ โอ้โหแจ่มอ่ะตามนั้นนะครับ คือส่วนอื่นๆ buff อาจจะไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะครับอ่าส่วน damage อ่าหลักกับพิษอ่ะเดี๋ยวลองไปตี raid boss ให้ดูกันสักนิดนึงแล้วกันนะ อ่าน้องอีคิวซังผมขออนุญาตเข้าไปเล่นนะครับอ่ะลองตีด่านบอสกันดู สักนิดนึงนะครับ อ่าทีม raid โอเคอ่าทีม raid นะ ผมใช้ตัว อ่าลดหลบลดต้านของตัวบอสนะครับเป็นตัวของ อ่าเจสสิก้านะครับอ่าเดี๋ยวดูกันนะ เพราะว่าพอโดนพิษนะแต่ว่ามันอาจจะดูยากนิดนึงเดี๋ยวไว้ผมเปิดได้ก่อนเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแบบชัดๆครับว่า พอเป็นพิษปุ๊บอะมันมันจะลดเลือดมันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับคือมันจะเป็นเลือดที่โดนตอดอะโดยสมัยก่อนใครเล่น พี พี เอ่อใครเล่น guild raid ยุคแรกๆนะตัวของป๊อปปิ้นน่ะตีโคตรยากเลยนะครับตัวที่แบบมี damage พิษอะเขาจะขุดมาใช้กันทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าหวังผลแบบตีให้มันโดนทีเดียวนะครับแล้วก็ให้เลือดมันดูดไปเรื่อยๆอ่าฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พี วี พี นะครับหรือว่าตี raid นะครับ มันคือมันมีทั้ง damage หลักแล้วก็ damage พิษนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกทีแล้วกันนะอ่าดูครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดหลอดไหม อ่าอย่างเงี้ยตี raid นะผมก็อ่าจัด damage อ่ะคือน้องจัดมาประมาณนี้อยู่แล้วคือใช้แค่ทีมเดียวก็พอนะ นี่ แล้วก็ตัวของเทนกะก็เป็น damage หลักบวกพิษนะครับ นี่เมื่อกี้พิษนะพิษจะเห็นง่ายๆนะพิษมันจะตอดแบบไม่กี่เปอร์นะครับแต่ว่าหลักเนี่ยมันจะแบบลดทีพวบๆโอ้โห สมมุติว่าใครไม่มีเจสสิก้านะ ผมว่าเปิด คือตัวมันออกแบบดีนะครับ skill แบบอย่างสวยนะเคียวกะคือต้องยอมรับว่า ตัวอื่นยังไม่รู้เดี๋ยวค่อยรีวิวผมยังเปิดไม่ได้เลยนะคือเห็นคอมเมนต์น่ะการออกแบบนะครับ skill คือแบบเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะโคตรอลังการครับออกแบบมาค่อนข้างดีครับซึ่งส่วนทางของการใช้งาน Ranger มากผมอยากจะตบกระบาลจริงนะคือถ้าเกิดมันทำเคียวกะแบบให้ทะลุแล้วแบบ damage ดูดีหน่อยนะครับผมว่ามันใช้ได้นะผมว่ามันไม่ธรรมดานะแต่พอแบบว่าใช้แค่นี้ก็ ตามนั้นแล้วกันนะครับอันเดี๋ยวผมขอโปรโมทกิลให้สักนิดนึงแล้วกันนะ โอ้โหกิลโหดครับกิลตำนานบาว ตีกับกิลผมบ่อยมากนะอ่ะโควต้าน่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย โอเคอ่ะเดี๋ยวลองทดสอบ Ranger นะครับ อ่าจัดมาครับตัวต่อตัวนะครับ อ่ะมาตีกับ ไอ ดี สามดูครับอ่ะตัวแรกผมจัดเบาๆมาทดสอบก่อนอ่าอยากจะรู้ว่าแบบไปธาตุเสมอนะครับ โดนแล้วจะเป็นไงบ้างอ่ะผมทดสอบกับยามาโตะนะยามาโตะมีหยุดห้านะ โอ้โห เอาล่ะ แจ่มว่ะ แจ่มว่ะแล้วมันข้ามลึกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะดูว่ายามาโตะมันจะยิง <laughs> ยิงเดี๋ยวผมปล่อยนะผมจะไม่ใช้ item นะเดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าโดนยามาโตะยิงโหยังไม่ทันได้ยิงเลยว่ะ อันนี้เราไม่ใช้ item นะผมอยากจะรู้นะครับว่าโดนตีแล้วแบบเกราะมันแตกไหมเนี่ย โอ้โหอ่ะเดี๋ยวขอทดสอบเยอะแต่นิดนึงนะเพื่อที่จะ ให้ดูนะครับว่าแบบมันเป็นไงบ้างอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเป็น พลังน้ำนะครับ จะเอาตัวอความาแล้วกัน อ่ะมาจัดสองตัวเลยอ่ะผมจัดแบบโหดๆหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าเป็นธาตุเสมอนะอันนี้คือเรียกได้ว่า โอ้โหไม่ใช่คู่มือว่ะยามาโตะนะยามาโตะเอามา buff เกามา combo ความสามารถโอเคมาลองดูครับลองดูครับ จัดเป็น อ่า ไมกี้ไมกี้ใหม่นะครับกับตัวของ อาควานะครับเอามาดูกันครับอาจจะสู้ไม่ได้ตรงอาควานะมันใบ้นะครับแล้วก็หยุดห้าวินาทีด้วยแต่เราจะดูว่า damage ของเขาเนี่ยรวมๆนะครับมันจะ มันจะจัดได้ไหมอ่ะมาดูกันนิดนึงครับ มีฟ้าแลบแป๊บๆอยู่นะ <laughs> มีฟ้าแลบแป๊บๆอยู่เอาพักออกไปก่อน อันนี้ผมจัดบททดสอบโหดนิดนึงนะเพื่อที่จะให้ดูว่าแบบเฮ้ยเจอกับสายพลังตึงๆแบบนี้ มันพอจะ วัดได้ผลไหม อ่านดูทรงและน่าจะเหนื่อยนิดนึง <laughs> น่าจะเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ว่ามันโดนประชิดนะคือ Ranger เราเปราะบางกว่าอันนี้อาจจะเปรียบเทียบไม่ได้นะ อ่านะเพราะว่า Ranger เราค่อนข้างจะ เปราะบางกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวลองเป็นเอาบากิเก้าดาว max ดีกว่าลองดูดิว่าถ้าเราชนะธาตุเขาครับมันจะยิงหายแบบ ง่ายดายเลยไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองจัดไฟแบบมาเยอะๆสักนิดหนึ่งเอามา จัดไฟมาสามตัวเลยครับนี่เพื่อที่จะให้ดูนะครับว่า มันแบบยิงกวาดล้างได้ไหม มาจัดไปครับ ของแท้ต้องไม่แพ้ไฟนะ ไปครับ โอเคไปครับ ไปเยี่ยงหายเกลี้ยงเลยนี่ครับ damage มันต้องอย่างนี้นะชนะธาตุนะอ่ะผมจะจับตาดูนะครับว่าพอมันโดน damage เนี่ยเกราะมันเป็นยังไงบ้าง อ่ะโดนเปลี่ยนร่างยิกๆเลยครับ <laughs> โดนเปลี่ยนร่างนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะตัวเปลี่ยนร่างเนี่ยสามารถหยิบจับมาใช้ได้บากิก็จะตันด้วยนะ เนี่ยตัวป่วนแบบนี้นำมาเล่นได้ดีนะครับ เอ่อเรื่องของกรอบผมยัง ทดสอบอะไรชัดมากไม่ได้นะเหมือนมันดูค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับอ่ะเดี๋ยวคงต้องจัดเป็นพวก เบาลงเบาล็อกแล้วล่ะอ่ะมาต้องเบาลงเบาล็อกแล้วล่ะต้องถึงมือพี่ล็อกแล้วมั้งนะครับ อ่ะนี่ตามนี้ครับคือด้วยความที่ว่า มัน damage มันลึกนะ มันมันล้วงเลยนะครับ อ่าแต่ว่าโดนเปลี่ยนร่างโดน stun เยอะไปหน่อยนะก็ยังดูดูโดนสถานะค่อนข้างจะยังง่ายได้อยู่ อ่านะแต่ว่า Ranger นะครับเล่นเป็นทีม มันยืนลึกนะมีตัวยืนขวางนะครับอาจจะลองเจอกับบาวร็อกดูสักนิดนึงครับว่า รับ damage ได้ไหมอ่ายิงเขาหายได้ไหมนะทางนั้นเขาก็ไม่ได้ถือนะอ่าแต่ว่าเขาเป็นเก้าดาว max นะครับ อ่านะครับโดนแน่นอนแต่ไม่อัปเกรดธาตุนะครับมาดูกันครับ ขอดูหน่อยยิงเข้ามา เฮ้ยอันนี้ของแท้ละผมไม่รู้ว่าเกมปรับหรือยังนะอันนี้คือของแท้แล้วนะครับว่าโดนหนึ่งทีกรอบหายแล้วหนึ่งวิกรอบขึ้นมาใหม่โอ้โหแล้วดูมันซัดเป้าล็อกหายอ่ะดิใครบอกว่าตัวนี้กากตบปากเลยนะ เออผมว่าใช้ดีผมว่าใครขาด damage น้ำค่อนข้างตอบโจทย์ อ่ะแต่ว่าเกียร์ต้องดีนิดนึงนะ โอ้แล้วดูครับพี่ล็อกโดน <laughs> พี่ล็อกโดนอย่างนี้แล้วว่า ดูนะครับ เนี่ยข้อดีคือมันข้ามค่อนข้างจะลึกนะ ถ้าลองคิดดูนะครับว่าถ้ามีตัวขวางสักนิดนึงนะ อ่าพัดขึ้นไปก่อนพัดขึ้นไปก่อน อ่าอัดพี่ล็อกหน่อยเพราะพี่ล็อกเขาเก้าดาว max นะครับ นี่โยนมา โอ้โหอันนี้น่าจะโดนโดนซ้ำสองตัวอันนี้ผมเห็นแล้วมันโดนซ้ำสองตัวนะเกราะมันเลยหายแล้วก็โดนตัวอื่นยิงซ้ำนะครับมันก็เลยตายไปเลยนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะว่ามันรับอ่า damage ได้หนึ่งทีนะครับถ้าไม่โดนเป็นฝูงยิงนะซึ่งความสามารถนี้มันก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าไร้เทียมทานนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโดนถล่ม damage เยอะๆอ่ายังยังยังไม่ไหวผมใช้คำว่ายังไม่ไหวแต่ถ้าเกิดอยู่ในจังหวะสูสีผมว่าอันนี้โอเคนะ อ่ะทดสอบอีกหนึ่งตัว อ่านี้จัดเป็นบอสนะครับอ่าบอสผม ไอ ดี สามเนี่ยผมตีบวกไปจริงๆมันเวลร้อยแปดสิบแล้วนะ max แล้วนะครับเก้าดาว max แต่ว่าเพิ่งตีบวกไปแค่ร้อยหกสิบนะ อ่ะลองมาดูกันครับว่าเจอคู่นี้เป็นไงบ้างครับ อ่ะเหมือนกันครับโดนยิงเข้าไปนะครับเกราะหายหนึ่งวิขึ้นมาใหม่ อ่าเกราะหายนะอันนี้คือเกมน่าจะแก้แล้วมาโอ้โหยิงเขาหายเหมือนกันเว้ยดูดิเนี่ย อ่ะใครมีเกียร์ดีๆนะ โดนแน่นอนนะครับอัปเกรดธาตุนี้เอาเกียร์สิบปีครึ่งใส่ได้เลย นี่สู้กันได้เลย โอ้โหอ่ะบอกเลยครับอย่างน้อยก็มีตัวชูโรงมาสักตัวหนึ่งนะอ่าเรื่องของธาตุผมว่านะ มันเออเรื่องของธาตุเนี่ยมันค่อนข้างจะ อืมพอมันเป็นธาตุน้ำเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันจะใช้ดีไปตลอดรอดฝั่งไหมอันนี้อาจจะพูดยากนิดนึงครับด้วยความที่ว่าตัวไม้ในเกมเนี่ยโหดๆยังมีค่อนข้างเยอะอยู่ อ่าอันนี้เป็นเครื่องหมายคำถามนะผมไม่ได้หมายความว่าน้ำมันต้องกากนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆนะตอนนี้คือสมมติถ้าวันหนึ่ง combo เพิ่มได้หนึ่งพันกลับมาครับยังไงก็ต้องอ่าเห็นบากินะครับอ่าหรือเมกุมินตอนนี้ก็ยังเห็นแบบเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองตีกับทีมนี้ดูแล้วกันนะอ่ามีไฟมีไฟอยู่อ่ามาลองดูครับ อ่ามาจัดเล่นกันเป็นทีมดู ตัดไปครับ นี่แบบนี้คือมันดีนะอย่างที่ผมบอกครับว่ามันเป็นการเล่นกับความรู้สึก ของคนนะว่าถ้า Ranger ตัวไหนเนี่ยเรามองเห็นชัดเจนนะครับอย่างเงี้ยคือเอฟเฟกต์มันเห็นเอฟเฟกต์มันอลังการนะไม่เห็นก็ว่าเลยครับโอ้โหมันเป็นแบบ warp อันเริ่มเทิมเลยครับแต่ว่าพอนำมาเล่นอ่า พี วี พี แบบจริงจังนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับว่ามันมีจังหวะแบบว่าไปลึกๆจริงๆไหมอ่าข้ามใน พี วี พี ได้มากน้อยขนาดไหน อ่าทดสอบกันให้ดูชัดๆนะครับแบบผมจะไม่ไม่ไม่อัดป้อมนะเพื่อที่จะให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถที่จะ ล้วงเข้าไปได้ไหม ไอ้ skill <laughs> กระโดดวาบวาบนี่มันก็เท่แล้วนะเออเหมือน skill จะอยู่ข้างหน้านะ เหมือน skill มันแบบว่ายังไม่ค่อยได้แบบ เหมือนเล่นในด่านนะอย่างที่บอกครับ reduction rate on พี วี พี นะครับ มันจะเกิดขึ้นกับบางตัวนะเท่าที่ดูคือ พี วี พี เนี่ย มันยังไม่ค่อยได้แบบ ข้ามแบบเห็นชัดๆแต่เล่นเดี่ยวเมื่อกี้ก็เห็นนะว่ามันก็ข้ามนะ อ่าไม่ได้หมายความว่ามันไม่ข้ามนะ คือผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะบางทีเนี่ยเล่นน่ะมันโฟกัสหลายจุดนะครับ อ่ะ skill ขึ้นสวยๆหน่อย เห็นแต่ไอ้ skill ที่มัน warp กระโดดขึ้นไปข้างบนนะ เออนะครับอันเนี้ยให้ดูครับเล่นแค่นี้พอ นี่อ่ะ combo ในเกมนั่นเองก็ใช้ได้นะจริงๆคือใช้ได้ครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าจัดทีมเบื้องต้นง่ายๆครับ อ่าซึ่ง damage เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมากับ รอบ collabo นั่นแหละหยิบจับได้นะตัวที่มันไม่ได้เก่ามากยังใช้ได้อยู่ครับอ่าธาตุอ่าธาตุไม้ครับอาจจะรูเดียสหรือจะม็อบก็ใช้ได้ครับ อ่าธาตุไฟก็จะเป็นเมกูมินนะครับ อ่ะเมกูมินไว้ก่อนตัวอื่นผมนึกไม่ออกอาจจะฟรีเล่นอะไรประมาณนี้ก็ยังพอได้อยู่อ่ะบินหนีไปก่อน อ่าบินจากไปก่อนครับ อ่าถ้าเกิดผมไปตีใครที่เป็นเพื่อนก็ขออภัยนิดนึงนะครับอันนี้โอเคอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับเมกูมินไทจิ ไป เราต้องซัดเขาให้หายเกลี้ยงนะ อ่ะแต่เบื้องต้นผมมองว่าค่อนข้างจะดีนะติดตรงไม่มี combo แค่นั้นนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้อง combo อะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับคือ combo ก็ดีแหละเอาตรงๆ combo ก็ดีนะแต่ว่าถ้าบางตัวนะครับที่มันอาจจะมีอะไรพิเศษจริงเนี่ยก็อาจจะไม่ต้อง combo ก็ได้เนอะ โอ้โหอันนี้คือหยุดห้าตึงๆยังตึงอยู่เลยครับ หยุดห้ามีคนถามนะคือมัน nerf แต่มันก็ nerf นิดเดียวอ่ะความสามารถมันติดเก้าสิบเปอร์ครับยังไงมันก็ยังโหดอยู่ดีนะถ้ามีทีม ดีๆโหดๆนะครับ อันนี้ดูนะหยุดห้าในเกมนั่นเองครับ ไม่ค่อยสร้างผลเท่าไหร่เลย โอ้โหอันนี้สู้ไม่ไหว โดนเขาถล่มรัวนะครับอันนี้อย่างที่เห็นนะครับว่า เอ่อบางคนเขาจะชอบเนี่ยเขาก็จะหยิบจับนะครับอย่างตัวบุดด้านะบุดด้าเขายังหยิบจับมาใช้นะไทจิอ่านะครับหยุดห้าโอ้จะหยุดห้าก็ยังโหดอยู่ อ่าทีมนี้สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ครับอ่ะเดี๋ยวขอดูเกียร์นิดนึงสิอ่าขออภัยนะทำทีมเขาแพ้นะครับ โอ้โหอ่ะ ตามนั้นครับ ผมตีผมจะไม่ค่อยไปไล่ดูเกียร์เขานะผมจะดู Ranger นะครับ อ่ะโอเคมาลองดูกับทีมนี้ อ่ะมาตัวน้อยนะเขาใช้นะเทนกานะนี่เทนกาเห็นนะในเพชรหนึ่งนะ ถ้ามันดีจริงต้องมีคนใช้ครับ อ่ะแน่นอนครับเป้าหมายเราจะไปยิงนะครับ ตัวของไทจินะครับมาตั้งเป้าหมายเลยครับ ล็อกเป้าไว้เลยพี่อ่ะไทจิหายไปเรียบร้อยครับ skill มันสวยอะทำไมมันมีข้างบนข้างล่างแฮะคือขออภัยนิดนึงนะด้วยความที่ว่าไม่ใช่ไอดีของผมผมไม่ได้ทดสอบไม่ได้หยิบจับอะไรเลยนะครับผมเห็นเอฟเฟกต์มันแบบลอยข้างบนข้างล่างดูแปลกๆนะดูค่อนข้างจะแปลกตาเป็นพิเศษนะครับ รู้แค่ว่ามันสวยอะคือมันมีทั้งสีม่วงมีทั้งสี แดงนะมีทั้งแบบว่าลงพื้นนะครับ มันแบบว่าเยอะอะดูเยอะมากเลยนะเอาจริงๆนะ จนดูไม่ออกครับว่าแบบ skill อะไรเป็น skill อะไรนะ นี่ตามนี้นะครับ อ่ะใครรู้มาบอกหน่อยนะครับว่าแบบทำไมมันมีวงกลมสองสีนะคือ skill เนี่ยมันเป็น damage หลักกับ damage พิษอยู่ในตัว โอ้โหอันมาทีมเก่าๆแบบนี้เดี๋ยวมาลองดูซิอ่ะ damage สองตัวนี้เขาแบบโอ้โหเห็นเกียร์แล้วแบบว่า หนีไป อ่ะขอหนีก่อน ขอหนีก่อน อ่ะทีมนี้ไม่มีบินนะแต่เขาใช้ตัวนี้นะ อ่ะมามาอันนี้น่าจะลองโอ้โห เออสู้ยากครับ ไปไปไปหนีก่อนหนีก่อน หาทีมที่น่าจะพอสู้ได้บินหนึ่งนะครับบินดูด้วยครับ บินดูอ่ะมาทีมนี้โอเคไม่ดูเกียร์นะ ไปลุยครับ อ่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงมาบอกกันได้นะเปิดกันหรือยังครับคือก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าปัจจุบันเนี่ย Ranger นะครับในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันติด combo มาโดยตลอดครับเรายิ่งนะก่อนหน้านี้คืออ่าแร่หนืด buff อยู่นะครับแล้วก็ Ranger ตัวรองรับมันเพียบนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหน้าทีม อ่าเอาตรงๆแล้วด้วยความที่ว่าไฟนะตอนนี้มันก็ไม่ได้มีตัวไหนที่แบบว่าโอ้โหโหดจนต้องรีบกำจัดนะเพราะว่าอย่างตัวเมกุมินก็ต้องยอมรับตรงๆว่าอ่าพอผ่านอายุงานมาแล้วเนี่ยมันต้องมีการ nerf สักนิดสักหน่อยแหละไม่ใช่ว่าไม่ nerf นะ Ranger มันไม่คงกระพันอยู่แล้วนะครับอ่าอยู่ที่ว่า nerf ไปแล้วจะยังใช้ได้อยู่ในระดับไหนแต่ถ้าเกิดมัน nerf พวกแบบจุดที่เป็นจุดโหดจุดเด่นจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันจะใช้งานลดระดับลงมาอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ากากครับดูอย่างเงี้ยเขาใช้บาล็อกนะหันไปทางไหนนะครับก็ยังเจอบาล็อกอยู่ยังไงล่ะ nerf โยนหน้าก็ยังหนักก็ยังลึกเนอะ อืมผมไม่ค่อยเห็น skill เห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเอ๊ะทำไมบางรอบผมไม่ค่อยเห็นวะมันดูแปลกๆนะครับ เอ่อเรื่องของ แอนิเมชันนะครับค่าแอนิเมชันของ Effect Skill เนี่ยมันมีบางอันมันซ้อนได้ซ้อนไม่ได้แป๊บเดียวหายนะอันนี้ก็เลยจะพูดยากนิดนึงครับว่าอันไหนมันแบบโดนทับไม่โดนทับนะ อ่าโดนแน่นอนโหโดนแน่นอน อ่าเดี๋ยวลองดูครับอาทีมนี้เกียร์ผมน่าจะ พอได้น่าจะพอได้อยู่มาลองดูครับถ้ารอบนี้ผ่าน <coughs> ขอไปขอไป ถ้ารอบนี้ผ่านง่ายๆก็สบายเลยนะ มาดูดี อ่าบาร็อกเฮ้ยบาร็อกเหมือนมีการโยนข้ามไปนิดนึงแต่ skill ผมเห็นแล้วนะ skill ของ เทนกะดูเหมือนว่ามันไม่ได้แบบอืมดูแล้วแบบ อ่ามันไม่ได้แบบข้าม โหดๆเหมือนตอนเล่นด่านนะ มาดูเลย อันนี้ผมไม่ได้ปรับเกียร์เลยนะของน้อง อี คิว สั่งนะครับก็เป็นเกียร์ตามนั้นนะครับมีปรับเกียร์เล็กน้อยนะตัวเทนกะนะ อ่าเทนกะมาปรับเกียร์นิดนึงครับแล้วก็เอามาใช้ในทาง อ่า damage นะครับ เดิมไอ้นี้เขาใช้สล็อตอยู่นะผมขโมยเกียร์สล็อตมานะครับ <laughs> ก็เลย ก็เลยต้องเอา gem ม่วงมาใช้แทนครับซึ่ง gem ม่วงผมไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะอันนี้ที่เห็นเปลี่ยนร่างอยู่ตึงๆนะไม่ใช้โดนแน่นอนนะครับผมไม่ไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะเป็นเกียร์แบบพื้นฐานเลยนะครับ อ่ะแล้วผมลงน้ำแข็งทำไมเนี่ยเขายังไม่ได้พัดผมเลยลืมมาเนี่ยอ่ะน่าจะ น่าจะไม่รอดครับ เนี่ยอย่างที่เห็นครับพอเป็นตัวธาตุน้ำปุ๊บเนี่ยไม้เนี่ยที่มันยังใช้ดีๆอยู่มันก็ยังเต็มเกมอยู่นะเอเลนก็ยังแบบ กระโดดดึงดังดึงดังอยู่เลยเขาโหโดนอะไรวะเนี่ย อ๋อเขาใช้เครื่องสุดท้ายด้วยเมื่อกี้มันโดนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าโดน อ่ะไปดู replay แล้วมาคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันเมื่อกี้ข้างหลังอ่ะตัวข้างหลังอ่ะมันโดนโยนข้ามไปตายแล้วแบบตายแล้วฟื้นหมดเลยครับยกแผงเลยทีเดียว โอ้โห อ่ะโอเคส่วนตัวผมให้ผ่านนะส่วนบน top ตำนานก็ อย่างที่รู้กันครับจริงๆไม่ต้อง top ตำนานก็ได้นะ master หนึ่งนะครับอ่า master สองครับการใช้งานของ Ranger พวกประมาณเนี้ยมันอาจจะหยิบจับมาใช้ยากนะเอาว่ากันตรงๆนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มี combo ครับแล้วก็แบบไม่ได้มีอะไรพิเศษมากแต่จุดหนึ่งคือเรื่องของการออกบงออกแบบสวยงามแต่ก็ไม่แน่นะอ่าบน top ตำนานผมว่าก็ไม่แน่ถ้าเกิดมีคนที่เขาแบบอยากจะหยิบจับมาใช้แต่ด้วยบอสอะบอสมันยังค่อนข้างเถื่อนมากๆนะครับแล้วมันเพิ่งมาใหม่ๆเนี่ยเขาก็เลยอวย combo ไปทางนั้นนะแล้วก็ หน้าทีมเปลี่ยนแปลงอะเต็มที่ถ้าจะเห็นนะก็อาจจะเป็นเกมเล่นเองนะ อ่าที่แบบว่าอาจจะมีการหยิบจับมาใช้บ้างนะครับในกรณีที่ต้องการเอามาจัดการ อ่าธาตุไฟนะครับ ก็ยังไม่ค่อยเห็นนะด้วย Ranger ครับอย่างที่เห็นนะว่าถ้าต้องการความตึงจัดๆมันก็ยังไม่ค่อยแบบตอบโจทย์เลยนะครับแต่ว่าถ้าคนต้องการตัว damage ผมมองว่าเจ๋งออกแบบก็เจ๋ง skill ก็ข้ามลึกนะมีทั้ง damage หลัก damage พิษใช้ประโยชน์ได้หมดเลยทุกโหมดนะครับอ่าส่วน buff อาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะนะครับแล้วก็ลดระยะโจมตีก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับส่วนความสามารถเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันมันกันได้อยู่นะครับถ้าใครมีเกียร์โหดๆเกียร์ถึงถึงสักนิดนึงผมว่าค่อนข้างจะอ่าใช้งานได้ดีอ่าส่วนตัวคิดคิดแบบนี้นะอ่าถ้าเกิดต้องการแบบโอ้ย combo ตึงๆจริงๆจังลีกระดับสูงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าด้วยทีมเดิม Ranger เดิมๆอย่าลืมนะเกมเปิดมาเกินสิบปีครึ่งแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวโหดๆมันยังอยู่เยอะนะครับมันก็เลยทำให้ Ranger ระดับประมาณนี้เบียดขึ้นไปค่อนข้างจะยากนะมากราบขอบคุณนะน้องอิคคิวซังครับส่งไอดีมาให้รีวิวนะอ่าถือว่า นี่เกียร์ชิ้นเนี้ยมานับเกรดธาตุ ถ้าใครเปิดได้เอามาใช้ผมบอกเลยนะครับว่าช่วยได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะตี raid boss อ่าชัดเจนเลยนะครับอ่ะใครอยากเปิดกาชานะ Ranger Gear Pack ครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอนะครับ ไอ ดีผูกอะไรเติมได้หมดเลยนะทั้งไลน์ Facebook Google เบิ้ลครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะอ่าแต่ว่ามี Android เข้ามาเราต้องติดตามไว้อ่าเผื่อมีโควต้าเราจะได้ไปจัดการเปิดกาชาเองครับแต่ร้านลุงยังมีบริการพิเศษนะเติมร้านลุงครับ Ruby Pack Ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงครับฝากลุงเปิดกาชาได้เลยนะเดี๋ยวไปทางร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอทาง channel เงียบ add ไลน์เป็นหนึ่งช่องทางครับที่ at sign ลุงเก้าแปดอ่านะครับช่วงต้นเดือนต้องรีบจัดกันสักนิดนึงนะอ่านะครับอยากได้อะไรก็ไปจัดกันเลยนะครับที่ร้านลุงยุทธ Channel ครับแล้วขอให้ได้นะ Ranger Gear Pack ตามที่ต้องการครับวันนี้ประมาณนี้กันครับคิดยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ